สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ที ยู ซึ่งเป็นหนึ่งในทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติได้มีการระบุในรายงานที่มีการเผยแพร่กันออกมาก่อนหน้านี้ว่า ยูเครนนั้นต้องการเงินอย่างน้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ หกหมื่น ล้านบาทในการที่จะไปฟื้นฟูภาคส่วนโทรคมนาคมของตนเองให้กลับสู่ระดับก่อนเกิดสงครามเนื่องจากว่ารัสเซียนั้นได้ทำลายหรือว่ายึดเครือข่ายในพื้นที่หลายส่วนของประเทศด้วยกัน ตามรายงานนั้นเนี่ยก็บอกว่าการประเมินความเสียหายที่ละเอียดอ่อนและประมาณการไว้ว่าเป็นเวลานานของ ไอ ที ยู ได้เริ่มขึ้นในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อประเมินขอบเขตการทำลายเครือข่ายการสื่อสารของยูเครนอันเป็นผลมาจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียซึ่งเปิดฉากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ตามรายงาน มีการให้ข้อมูลว่าครอบคลุมระยะเวลาการดำเนินงานถึง หก เดือนแรกของสถานการณ์ความขัดแย้งพบว่ามีการทำลายและความเสียหายเนี่ยอย่างมากต่อโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารในมากกว่า สิบ ภูมิภาคจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ภูมิภาคของยูเครน ตั้งแต่มีการโจมตีทางทหารโดยมีจุดประสงค์ของการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อผลประโยชน์และความต้องการของตัวเอง ทางด้านรัสเซียนั้นอาจทำลายหรือว่ายึดการดำเนินงานตามปกติของโทรคมนาคมภาคพื้นดินทั้งภาครัฐรวมถึงภาคเอกชนรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญถูกยึดครองชั่วคราวและพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากสงครามยูเครนในหลายๆพื้นที่ นอกจากนี้รายงานดังกล่าวก็บอกว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นได้เปลี่ยนรหัสโทรศัพท์ของยูเครนให้เป็นรหัสของรัสเซียเพียงฝ่ายเดียวและรัสเซียดำเนินการโจมตีทางไซเบอร์ต่อยูเครนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครั้งด้วยกัน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่คณะผู้แทนทางการทูตของรัสเซียในเมืองเจนีวาปฏิเสธข้อกล่าวหาในรายงานโดยกล่าวว่ารายงานถูกออกแบบมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความโหดร้ายที่ไม่ได้ระบุรายละเอียดซึ่งยูเครนกระทำต่อพื้นที่ที่รัสเซียยึดครอง รายงานของสหประชาชาติซึ่งรวบรวมข้อมูลตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกโพสต์อย่างเงียบๆในมุมหนึ่งบนเว็บไซต์ของ ไอ ที ยู เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจนทำให้บรรดานักการทูตของชาติตะวันตกแสดงความคับข้องใจเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับความล่าช้าในการเผยแพร่รายงาน โดยเมื่อมีการถามถึงช่องว่างระหว่างช่วงเวลาการรายงานและการเผยแพร่รายงาน ไอ ที ยู ระบุว่ารายงานดังกล่าวถูกเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่ฝ่ายบริหารตัดสินว่ามันเสร็จสิ้นลงแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไอ ที ยู ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าผลการประเมินจะช่วยระดมความช่วยเหลือทางเทคนิคสำหรับยูเครนอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่มีการประเมินเรื่องของเครือข่ายโทรคมนาคมที่เกิดความสูญเสียในประเทศยูเครนก็บอกว่าอาจจะต้องใช้เงินถึง หกหมื่น ล้านบาทในการที่จะจัดการหรือว่าสามารถที่จะไปซ่อมแซมระบบเครือข่ายโทรคมนาคมทั่วประเทศของยูเครนในครั้งนี้ครับ